สวัสดีค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็จะมาแนะนำวิธีการป้องกันการกรอกข้อมูลซ้ำใน Excel นะคะ เมื่อเราต้องกรอกข้อมูลจำนวนมาก ๆ อย่างนี้ค่ะ เพื่อเป็นการป้องกัน human error เนาะเราก็จะใช้ตัวฟังก์ชันนี้เข้ามาช่วยนะคะ อาจจะลองนำไปปรับใช้กับการกรอกข้อมูลที่ต้องใช้ข้อมูลที่ไม่ซ้ำกัน อย่างเช่นเลขบัตรประชาชน หรือว่าการกรอก ID ต่างๆ นะคะ ตัวอย่างนะคะเมื่อเรามีการกรอกข้อมูลที่ซ้ำกันแบบนี้นะคะ พอเรากด enter ข้อมูลนะคะ เขาก็จะมีแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้นะคะว่าตอนนี้เรามีการกรอกข้อมูลซ้ำถ้าเราคลิกที่ retry เราก็จะกลับมาที่ช่องเซลล์เหมือนเดิมนะคะ เราไปดูวิธีกันเลยค่ะว่าทำยังไงนะคะ โอเคค่ะสำหรับวิธีนะคะ เมื่อเรามีข้อมูลแบบนี้แล้วนะคะและทีนี้เราต้องการที่จะป้องกันการกรอกข้อมูลซ้ำเราก็เลือกข้อมูลที่เราต้องการจะจัดการกับข้อมูลนะคะ เสร็จแล้วไปที่แท็บเมนู Data แล้วก็ไปเลือกที่ Data Validation ค่ะ มาที่ Setting นะคะ ในส่วนของ Setting เราก็เลือกเป็น Custom ทีนี้ใน Formula ด้านล่างนะคะ เราจะมาเขียนสูตรกัน ซึ่งสูตรที่เราจะใช้ก็คือสูตร count if นะคะ เราก็ใส่สูตรไปเลยค่ะ เท่ากับ count if โอเค แล้วก็วงเล็บเปิดนะคะในส่วนของคอลัมน์ที่เราต้องการจะป้องกันก็คือเป็นคอลัมน์ A เราก็ใส่คอลัมน์ A เข้าไปนะคะ แล้วก็คอมมาเริ่มต้นที่ในส่วนของ A2 เนาะเราก็ใส่ A2 ไปวงเล็บปิดนะคะ ก็คือเราจะให้ฟังก์ชันนี้ค่ะเขาตรวจสอบว่าข้อมูลในคอลัมน์ A ทั้งหมดมีค่าน้อยกว่า 2 หรือเท่ากับ 1 นะคะ ตรงนี้เราจะใส่เป็นน้อยกว่า 2 หรือเท่ากับ 1 ก็ได้ค่ะ ทีนี้เมื่อตรงนี้เข้าเงื่อนไขแล้ว เราจะให้มีการแจ้งเตือนเกิดขึ้นนะคะ ไปที่ตรง error alert ค่ะ ตรงนี้นะคะในส่วนของ title เราก็ใส่ไปอาจจะเป็นคำเตือนก็ได้ค่ะ แล้วก็ตรง message message ก็คือ กรอกข้อมูลซ้ำ ตรงนี้เราสามารถตั้งค่าได้ตามความต้องการของเราได้เลยนะคะ เมื่อเราได้เสร็จแล้วเราก็โอเคค่ะ ทีนี้เรามาลองกรอกข้อมูลดูนะคะ Enter ค่ะ จะเห็นไหมคะ พอเรากรอกข้อมูลที่ซ้ำกันอย่างนี้ค่ะ เขาก็จะมีตัวแจ้งเตือนขึ้นมาว่าตอนนี้มีการกรอกข้อมูลซ้ำนะอย่างเนี้ย ถ้าเรา cancel ไปมันก็จะหาย อย่างนี้ค่ะ ถ้าเรากด retry เขาก็จะให้กลับมาที่ช่องเซลล์นั้นๆ ให้เรานึกก่อนว่าเราควรกรอกอะไร ถ้าเรากรอกเลขที่ไม่ซ้ำกัน เราก็สามารถกรอกได้ปกติอย่างนี้ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านนะคะ ยังไงฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ